ชีวิตพลิกกาละแมร์ล่าสุดเปิดโรงแรมหรูอยู่ฝรั่งเศส ที่พักสุดหรูหรากาละแมร์พัชรศรีที่ฝรั่งเศสหนีร้อนเมืองไทยไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส ที่พักสุดหรูหรากาละแมร์พัชรศรีหลังโดน 7 คดีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมรสุมชีวิตที่หนักสาหัสพอสมควรทีเดียวค่ะสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างสาวกาละแมร์พัชรศรีอย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นเจอมรสุมเรื่องการโฆษณาเกินจริงทำให้เธอนั้นโดนไป 7 คดี ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีใครเห็นกาละแมร์ในบทบาทของการเป็นพิธีกรอีกเลยค่ะ แต่ถ้าหากใครได้ติดตามชีวิตของเธอผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือ Instagram ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นเดินหน้าไปทำบุญในหลาย ๆ ที่ โดยเฉพาะการทำบุญที่ต่างจังหวัด รวมไปถึงกิจกรรมที่เธอทำแทบจะทุกวันนั้นก็คือการออกกำลังกายค่ะ โดยเธอนั้นได้ไลฟ์สดออกกำลังกาย และให้แฟนคลับที่ติดตามของเธอผ่านทาง Facebook ส่วนตัว หรือแม้แต่โชว์ skill ค่ะ ในการทำอาหารเมนูข้าวผัดกุ้งง่าย ๆ ที่บ้าน ซึ่ง ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ เขาก็จะเห็นว่ากาละแมแต่เขาก็ไม่รู้จักกับเรา เขามาจับไหล่เราแล้วบอกว่าเราเป็นกำลังใจให้นะ ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้กาละแมเล่าให้ฟังไปทำเล็บ เขาก็มาจับไหล่เรากระซิบบอกว่าเราเป็นกำลังใจให้นะ หรือแม้แต่พี่ผู้ชายที่แบบปกติไม่ค่อยทักเราอยู่แล้ว เขาก็เดินมาจับไหล่พูดกระซิบว่าเป็นกำลังใจให้นะ ผมเข้าใจคุณนะ คืออยากจะขอบคุณทุกคนจริง ๆ เงินมันซื้อไม่ได้ ส่วนงานพิธีกรก็รู้ในงานพิธีกรงานขายของก็อีกอัน แต่มีกฎยิบย่อย พอโดนตรงนี้ก็มีอย.ต่างๆ นานา เราก็เข้าไปขอคำแนะนำจากเขา มาเจอเจมส์ดังนั้นที่มาในวันนี้ก็อาจจะบอกว่าไม่รู้ไม่ใช่ขอแก้ตัว แต่วันนี้รู้แล้วว่าผิดคืออะไร โดยล่าสุดกาละแมได้อัปเดตชีวิตของตัวเธอเองนะคะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากหนีร้อนเมืองไทยบินลัดฟ้าไปฝรั่งเศสค่ะ เธอได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่าเป้าหมายในการเดินทางสำคัญ เพราะทำให้เรารู้ว่าเราจะไปที่ไหน แต่ระหว่างทางที่ไปถึงนั้น จะคือความร่มรื่นให้เราได้ชื่นชม และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ